นะครับ มื้อนี้เป็นสูตรใบชูรส มื้อนั้นใส่ใบบักหุ่ง มันบ่ได้ บ่ได้ย้อนว่าหยัง ย้อนว่าบ่มีแหละ มื้อนี้ลองหมายใหม่ครับ คนเก่า คนเดิม เขียวครับ เขียว ช่างเขียวโคนอำนาจ โอ้ ใบชูรสนี่มีความมั่นใจเท่าใดบาดหัวหน้า ใบชูรส ว่ามาเบิ่ง 80 บาท แฮงน้อยกว่ามื้อนั้นนี่ ตายแล้ว บ่ได้ดอก เอาอยู่มาหากับเกียม เอา หาลุ้นกันครับ มาเบิ่งตอนยามบาดนี่ มันเป็นจั่งใดกัน เป็นไงจาน
พี่น้องเอ้ย มาไก่มาสูนมาหยังเลยเนาะ
โอ้ย แสดงว่าบ่มีอีหลีคะแนนนี่ บ่มีหรือมันจั่งใด บ่หมาน เบิ่งหม่องใหม่กูดู โอ้ แสดงว่าเพิ่นบ่มีอีหลีแหละ
หาน้ำหน้าเนาะ
บ่คืออยู่สามนานบ่ เออ
เขาปลาหยังตัว
มันบ่คือกัน บ่พื้นที่มันบ่ได้ หมายบ่ถูกต้อง มันก็เลยบ่หมานครับพี่น้องเอ้ย ที่พี่น้องเว้ามาว่า เอาใบบักหุ่งใบชูรส เปลี่ยนใหม่ใบชูรสก็ยังคือเก่า แสดงว่ามันบ่มีครับ
ปลาเขา
ต้องใส่นำไฮ่นากับปลาเขา เพิ่นว่า เซียนเพิ่นว่า บ่หมานครับ โอ้ย เป็นจั่งใดกัน มีบ่ เซียน เซียนเขียว แล้ว เมื่อคืนก็มายามมารอบหนึ่ง ยามยามมื้อเช้า ก็ยังเหมือนเดิม บ่มีดอก เดี๋ยวแล้วละ จบแล้ว เดี๋ยวสิไปลองใส่ไม้ใหม่เบิ่ง ไปลงไปเบิ่ง เบิดแล้วจ้อย นี่ ไปครับ